เสียใจแล้วแบบนี้
นี่ของเมียครับ ซ่อนก็บ่ซ่อน กินก๋วยจั๊บเมีย ผมกินขนมจีน ง่ายๆครับ ก่อนที่ทำงาน เพิ่งจะมาตลาดนัดครับ
รุ่นไปน้ำยาได้กันนี่
น้ำยาอย่างกะทิบ่ เออกะทิกินอยู่
ทิ้ง
กะทิกินอยู่ แต่ปลาไม่เอา เปลี่ยนครับเมียบอกว่าน้ำยามีอยู่ก็ได้กินยังก็ได้ครับ ง่ายๆ เบื่อครับ แม่นว่ากับข้าวบ่มีกิน มี แต่มีซื้อ แต่ผมเบื่อก็สิกินชีวิต กินง่ายๆไปเลย ใส่น้ำปลานิดนึง ใส่มือเลยครับมาเด้อมาเด้อ แม่บ้านเอา น้ำยามาให้แล้วเดี๋ยวผมจะกินนี่ก่อน จะกินอันนี้ก่อน เพราะมันเหลืออยู่ ในถาดนี่ก็เหลืออยู่ ยี่สิบห้าบาท สามสิบบาท ง่ายๆครับ
ก๋วยจั๊บปรุงยังไงวะ หวานจอยนะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละ ปรุงก๋วยจั๊บบ่เป็น
ปรุงไม่เป็น
เออ
ก๋วยเตี๋ยวยังปรุงไม่เป็นเลย
อืม มามา คิดถึงเงิน คิดถึงตอนเป็นเด็กน้อยครับ เวลาบีบขนมจีน น่าจะมีไข่โอก แต่วันบ่มีกินครับอยู่นะ ถ้าเราอยากกินเราต้องไปตลาดเมืองใหม่ครับไข่โอกมี แซ่บครับ อยากกินหยังก็กิน ไปจะน้อยหนึง ที่นี่ก็ เอาใส่อีกครับ นี่เดี๋ยวไปน้อยหนึง ที่นี่น้ำยาครับ ในบ้านไปซื้อน้ำยามาให้ กะทิครับน้ำยาปลาผมบ่ ผมบ่ค่อยมักปานใดมันเผ็ด อันนี้กะทิ น้ำยาปลาเมียเฮ็ดผมก็กินอยู่ อันนี้ของยายน้ำยากะทิ ใส่เข้าไป โอ้ยข้นว่ะ นี่ มาครับ แซ่บๆครับ มามาทำกัน มาเด้อมาเด้อ แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ แซ่บๆแซ่บๆ